ชาวประมงใช้เวลาช่วงมรสุมปลูกพริกสี่เดือนสร้างรายได้ ชาวบ้านริมชายฝั่งทะเลตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูล ซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพทำประมง และในช่วงฤดูมรสุมที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นเรือประมงขนาดเล็ก ที่หากออกทะเลก็จะเสี่ยงกับภาวะคลื่นลม จึงหันมาปลูกพืชผักโดยเฉพาะพริกสองสายพันธุ์ที่ชาวบ้านนิยมปลูกกันมาก เนื่องจากมีโรคน้อยและขายได้ราคาดี ระยะเวลาเพียงสี่เดือนมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวค่ะ นางฮาดีนะสูสละ ชาวบ้านหมู่หก ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูล ซึ่งมีอาชีพค้าขายได้เล่าให้ฟังนะคะว่า เดิมทีชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเป็นชาวประมงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อช่วงเข้าฤดูมรสุมต้องตกงานว่างงานขาดรายได้ ดังนั้นตนซึ่งมีอาชีพค้าขายจึงมองเห็นช่องทาง แนะนำให้ชาวบ้านหันมาปลูกพริก เนื่องจากพริกสดมีราคาดีปลูกง่ายเก็บได้ตลอด และที่สำคัญตลาดมีอยู่แล้วเพราะตนมีอาชีพค้าขาย จึงรับอาสาที่จะเป็นคนกลางให้กับชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อจะได้มีรายได้เสริม โดยพริกที่ปลูกเป็นพริกพันธุ์เดือยไก่และพันธุ์ขาวชี ซึ่งเม็ดพริกจะมีลักษณะยาวใหญ่อวบเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ โดยมีชาวบ้านที่ปลูกมากกว่า หนึ่งพัน ต้นกว่า สิบ ราย นอกนั้นก็จะปลูก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ต้นพอได้เป็นรายได้เสริม สำหรับตนปลูกพริก สี่พัน ต้นในเนื้อที่กว่า สอง ไร่ ขายส่งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ในปีที่ผ่านมาในช่วง สี่ เดือนที่ปลูกพริกและเก็บผลผลิตมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท ถือเป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจ ซึ่งปีนี้ผลผลิตพริกมากกว่าปีก่อนเพราะไม่มีโรคและราคาดีกว่าปีก่อนมาก ซึ่งช่วงนี้เริ่มเก็บผลผลิตโดยจะเก็บได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แต่สำหรับพริกในหมู่บ้านที่ชาวบ้านปลูกกันนั้นต่างทยอยกันเก็บและรวมทั้งหมู่บ้าน จะได้วันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม บางรายที่ปลูกเยอะก็จะจ้างเพื่อนบ้านเก็บให้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ถือเป็นการสร้างงานให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วยต่างมีรายได้จากการปลูกพริกเป็นกอบเป็นกำไม่เหมือนในอดีต
โดยตอนนี้ชาวบ้านต่าง
ที่ชาวประมงหากไม่ทำอาชีพประมงก็จะอดไปเลย และในหมู่บ้านก็มีชาวบ้านหันมาปลูกผักปลูกพริกเป็นอาชีพเสริมกันมากแล้วค่ะ
ส่ง
เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ
แล้ว ว่าตอนนี้เราร้อยห้าสิบเลยตอนนี้นะเรารับร้อยห้าเลยร้อย
อืม อ๋อ
ก็ร้อยหกร้อยเจ็ดนะ อืมแต่ส่งไม่ขายอะไรเงี้ยร้อยหกถ้าส่งร้อยขายร้อยเป๊ก็ร้อยเจ็ดวันนั้นถ้าเป๊เป็นคนตุ้งถึงตุ้งแล้วนี่ร้อยเจ็ดแต่ว่าส่ง
อ๋อ อ๋อ
ส่งไม่ขายอะไรเงี้ยนั่นคือส่งองค์กาบาทสิบบาทแบบนั้น
ถือ ถือว่าราคาดีไหม
ราคาดีเลยเลยนี่ตอนนี้นะราคาดีเลยนะอืมแต่ว่า
เออ อืม
ถ้าว่า ถ้าว่าลีบีถาบนไม่มานั่นเนาะ ปีปีเลยก็โนซ่องรอยเลือโดโน
เนาะ
ซ่องรอยเลือโดแต่ว่าถ้าลีเลเลลีตาบนนู่นเลยลีบีมันฉุกประมาณแต่ว่าบนนุ่งบุกมาก็ ก็ไม่ได้กระดาษรอยห้านี่คือเดี๋ยวได้เลยเอาส่วนนี้
อืม
รอยห้านี่มันเท่งอะไรว่ามัน
อืม
แต่ว่าสักพักนึงก็ช่วงปีใหม่นั้น รอยเจ็ดรอยแปดพอหลังปีใหม่นั้นถ้าว่าของจะขึ้นก็ขึ้นเลยปีอื่นนั่นเนาะแต่ปีนี้ไม่รู้ละเลยเราบอกไม่ตกว่าที่ตะกี้ปิ้นหรือ
อืม